สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันนะครับเนาะ EP นี้นะฮะก็มาเป็นแบบไลฟ์นะครับเนาะก็เนี่ยฮะสนใจชิ้นไหนชอบชิ้นไหนนะครับเนาะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะฮะผ่านไลน์แอดนี้นะครับ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0627153335 นะครับเนาะหรือนี่เลยฮะแคปหน้าจอแล้วก็สแกน QR code นี้ได้เลยนะพี่นะเพราะว่าแอดไลน์ได้เหมือนกันนะครับเนาะเป็นโค้ดไลน์นะฮะก็วันนี้นะครับเนาะมีของเข้ามาใหม่1ชุดนะครับมีทั้งราคาแบบเบาๆเลยนะฮะเริ่มต้นกันที่400บาทนะพี่นะเริ่มต้นกันที่400บาทนะครับเดี๋ยวชมองค์แรกกันเลยนะฮะนี่ครับองค์แรกนะฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ องค์แรกนะครับเนาะเป็นจอบหลวงพ่อไปนะฮะ เป็นจอบหลวงพ่อไปนะครับเนาะเนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ400บาทนะครับเนาะเนี่ยฮะ400บาท แบบนี้เลย ชิ้นต่อไปนะครับเนาะนี่ครับพระปิดตานะฮะ องค์นี้น่าจะเป็นเนื้อเมกะสิทธิ์นะพี่นะ แบบนี้นะครับเนาะ400บาทนะฮะเอา400บาท ราคานี้รวมส่งให้แล้วนะพี่นะราคานี้นะครับเนาะรวมส่งให้แล้วนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระวัดอนงนะครับอันนี้เป็นปางอะไรนะซ่อนหานะฮะใช่ไหมฮะ เนี่ย400บาทนะพี่นะ <coughs> ชิ้นต่อไปนะครับเนาะชิ้นต่อไปเป็นนางพญานะครับนางพญา นี่ฮะเข่าโค้งนะครับ400 บาทนะพี่นะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะนี่ครับ พระสังกัจจายนะฮะส่วนตัวผมดูเป็นวัดปราสาทนะพี่นะ นี่ครับแบบนี้เลย นะฮะ เอา400บาทพี่นะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระ <coughs> ขุนแผนนะครับพระขุนแผน พระขุนแผนภายคู่นะพี่นะอันนี้เป็นตัดเดี่ยวนะครับเนาะเนี่ยเนื้อเป็นชั้นๆแบบนี้นะ แบบนี้เลยนะพี่นะสวยๆนะครับ รายการนี้400บาทนะพี่นะ400บาทนะครับชิ้นต่อไปนะครับ พระอันนี้น่าจะเป็นเขาเรียกอะไรนะกิ่งเขมรใช่ไหมฮะ เนี่ย ได้มาแบบนี้เลยนะพี่นะ น่าจะเป็นอุปคุตหรือเปล่า <coughs> ตามนี้เลยนะพี่นะครับ400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็น หลวงปู่ทวดนะฮะหลวงปู่ทวด แบบนี้นะฮะ400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จ แบบนี้นะพี่นะ400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะชิ้นต่อไปเป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์ครับผมนะเนี่ย เก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะเอา400 บาทครับผม ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระ หลวงปู่ศุกร์นะฮะเนื้อตะกั่วนะครับหลวงปู่ศุกร์เนื้อตะกั่ว400 บาทนะครับผมชิ้นต่อไปนะฮะเหรียญนะครับเนาะเหรียญนะฮะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอมนะครับเนาะเหรียญหลวงพ่อเอมนะฮะ แบบนี้เลยนะพี่นะเอา400 บาทนะครับเอา400 บาทเท่านั้นนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ เป็น พระท่ากระดานนะครับเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะพี่นะมาพร้อมเลี่ยมเก่านะครับเนาะแล้วเลี่ยมวินเทจนะฮะนี่ฮะ แบบนี้เลย มีปิดทองแล้วนะพี่นะ อาการนี้ก็เอาไป400 บาทพี่นะฮะเอา400 บาท ชิ้นต่อไปนะครับ เป็นพระ ไม่แน่ใจปางนะพี่นะเนี่ยฮะเป็นพระเนื้อผงนะฮะพระเนื้อผงนะครับเนาะแต่ว่าข้างหลังตอก วัดอะไรสักอย่างน่าจะเป็นบางขุนพรหมหรือเปล่านะฮะยันแบบนี้นะฮะตอกโค้ดก็ไอ้โค้ดวัดนะครับเนาะ เนี่ยฮะ400 บาทพี่นะเอา400 บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะฮะ <coughs> เป็นรูปหล่อนะครับเนาะรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะฮะอันนี้ก็มาพร้อมเลี่ยมนะครับเนาะ แบบนี้เลยพี่ นะครับราคาก็400 บาทเหมือนเดิมพี่นะฮะนะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเนาะอันนี้เป็นเหรียญขวัญถุงนะครับ เหรียญขวัญถุงนะฮะ แบบนี้เลยนะครับ400 บาทนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระหล่อนะฮะเหรียญหล่อนะครับเนาะ น่าจะเป็นอันนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็น หลวงพ่ออุยป่ะ ไม่แน่ใจนะใช่หรือเปล่านะครับเนาะแต่ว่าน่าจะเป็นทางสุโขทัยนะ แบบนี้นะฮะ เหรียญหล่อเก่าๆนะพี่นะพร้อมเลี่ยมเลยนะครับเอาไป400 บาทพอนะฮะ ชิ้นต่อไปนะครับ พระนาคปกนะฮะพระนาคปกนะครับอันนี้ก็เป็นตะกั่วสนิมแดงเหมือนกันนะฮะ แบบนี้นะครับเนาะ เอาไป400 บาทพี่นะฮะเอา400 บาท นะครับชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็น เหรียญหล่อนะฮะเหรียญหล่อนะครับเนาะ อันนี้เป็นเหรียญหล่อเหมือนจะเป็นเหรียญเสมานะฮะ ทรงพระเนี่ยน่าจะเป็นหลวงพ่อไปนะฮะเนาะแต่ว่าอันนี้ไม่ทราบว่าสร้างที่ไหนยังไงนะฮะอ่ะดูชอบจัดไปนะพี่เอาไป400 บาทนะครับเนาะ แบบนี้ฮะ หมดแล้วนะพี่นะรายการ400นะครับเนาะต่อไปเป็นรายการ500 บาทนะฮะต่อไปเป็นรายการ500 บาทนะครับเนาะนี่เลย หลวงพ่อเงินครับ <coughs> พิมพ์นิยมนะพี่นะเก่ามากนะฮะ แล้วผมได้มาแบบนี้เลยนะครับเนาะนี่ฮะ แบบนี้ เนื้อหาดีๆแบบนี้เลยนะพี่นะ อันนี้เอาไป500 บาทนะครับเนาะเอา500 บาท นะฮะ แบบนี้ครับ ชิ้นต่อไปนะครับนี่เลยพระเหมือนจะเป็นพระพุทธชินราชนะครับเนาะวัดเขาตะเขาหรือเปล่านะแต่ว่าเนื้อเนี่ยมันพายเงินขึ้นคุมทั้งองค์เลยนะ สวยมาก นะครับเนาะ เนี่ย เอาไป500 บาทพี่นะฮะเอา500 บาทนะครับเนาะ ชิ้นต่อไปนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะฮะมาพร้อมตลับแบบนี้เลย นะฮะมาพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเนาะเนี่ยมาได้มาแบบนี้ขายแบบนี้เลยนะพี่นะ แบบนี้เลยนะครับ เก่าๆแห้งๆเลยนะพี่ นะครับเขาใส่กรอบมาน่าจะลึกไปหน่อยเดี๋ยวผมแกะให้ดูได้นะครับพี่นะเนี่ย แกะเลยแล้วกันนะครับ แกะไม่ออกซะด้วย เอาเป็นว่าชอบก็ทักมาคุยแล้วกันเนาะพี่เนาะเดี๋ยวผมถ่ายรูปให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมแกะถ่ายรูปให้ดูนะครับเนาะแกะไม่ออกนะพี่นะเอาไป500นะพี่นะพร้อมตลับแบบนี้เลยนะครับเนาะเอา500บาทนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นหลวงพ่อเงินอีกหนึ่งองค์ครับผมองค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตา นะครับ เนี่ย โอ้หน้าสวยนะพี่นะจมูกสวยมากเลย อีกองค์หนึ่งนะครับเนาะองค์นี้เป็นเลี่ยมเหมือนมาพร้อมกรอบมาพร้อมตลับเหมือนกันนะพี่นะเอาไปพร้อมตลับแบบนี้เลยนะพี่นะฮะใครสนใจเดี๋ยวผมแกะให้ชมได้นะครับเนาะทักส่วนตัวมานะครับ แบบนี้เลยนะฮะ จัดไปนะพี่นะ500บาทนะครับพร้อมตลับเลยนะฮะชิ้นต่อไปนะครับเหรียญนะฮะเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเนาะอันนี้มาพร้อมเลี่ยมวินเทจเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สวยเลยนะครับเนาะ เนี่ยแบบนี้นะฮะรายการนี้ก็ไป500บาทพี่นะฮะเอา500บาท ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเป็นพระสมเด็จนะครับองค์นี้เป็นฐานแซมนะฮะ องค์นี้เป็นฐานแซมนะครับ เนี่ย สวยดีนะพี่นะเก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย เนี่ยมาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ เอา500บาทนะพี่นะเอา500บาทนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับเนาะเหรียญเจ้าสัวนะครับอันนี้เป็นเหรียญเปียกทองนะพี่นะเหรียญเปียกทอง นะครับ มาแบบนี้ขายแบบนี้นะพี่นะ500บาทนะฮะ <coughs> ชิ้นสุดท้ายของวันนี้นะครับเนาะองค์นี้ครับสมเด็จนะฮะ สวยมากพี่แต่ผมไม่แม่นพิมพ์นะพิมพ์เนี้ยนะฮะ เนี่ยผมก็อยากให้ดูเนื้อนะครับของพระองค์นี้สวยจริง แร่ครบนะ แร่ครบแล้วเนื้อดีด้วย ไม่ยัดพิมพ์แล้วกันนะพี่เนาะแต่ว่าผมบอกเลยว่าองค์นี้สวยนะฮะ เนี่ย อ่ะองค์สุดท้ายนะพี่นะ500 บาทนะครับเอา500 บาทนะฮะ ใครไวใครได้นะพี่นะวันนี้จบแล้วนะครับเนาะก็ได้ของมาไม่มากเท่าไหร่นะครับเนาะชอบชิ้นไหนสนใจองค์ไหนนะฮะแอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะพี่ผ่านไลน์แอดนี้นะครับเนาะ @937gyicl นะครับหรือโทรสายด่วนครับผม 0627153335 นะครับเนาะแล้วก็นี่ฮะ QR code แอดไลน์ได้เหมือนกันนะพี่นะสแกนได้เลยนะครับเนาะชอบชิ้นไหนก็เดี๋ยวถ่ายรูปภาพนิ่งๆให้ชมกันนะพี่นะง่ายต่อการตัดสินใจอยู่แล้วนะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะครับผมนะที่เข้ามารับชมกันสวัสดีครับ